Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง
อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ Living Idea ของเราพามาดูของแปลกอีกแล้วนะฮะเอ่อนี่คืออะไรครับพี่โอ
เอาสั้นๆอย่างนี้เลยเหรอ จริงๆนะครับคุณผู้ชมในห้องคอนโดมิเนียมเดี๋ยวนี้หลายๆที่นะครับคุณผู้ชมเขาจะมีเรียกว่าห้องอเนกประสงค์
อืม
ห้องอเนกประสงค์หลายๆคนก็ไปทำเป็นห้องแต่งตัว
อืม
บ้านก็เอาเป็นทำเป็นห้องทำงาน
อืม
แต่นี่ก็คือห้องที่เราจะให้คุณผู้ชมดูก็คือเขาจัดเป็นห้องนอน
ห้องนอน
แบบญี่ปุ่น
ห้องนอนแบบญี่ปุ่นเป็นยังไงพี่
ก็คือห้องนอนที่มีหนังเยอะๆนะครับคุณผู้ชม ไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมคือห้องนอนที่ไม่มีเตียงนะครับแล้วก็พื้นที่ใช้สอยเนี่ยจัดแบบญี่ปุ่นดูไงเดี๋ยวผมค่อยๆพามาดูนะครับ
นะ ครับ
เริ่มจากเตียงนะครับเตียงก็เป็นเตียงที่จัดแบบ
อ่ะ
เป็นฟูกวางอยู่บนพื้น
นี่เขายกระดับพื้นขึ้นมาเนี่ย
แต่พื้นเนี่ยอันนี้คือสำคัญเลยนะครับคุณผู้ชมพื้นวางบนพื้นเฉยๆไม่ได้ยกระดับขึ้นมาเพื่อที่เราจะได้
อืม
นั่งหรือลุกจากเตียงได้ง่ายนะครับถ้าเกิดว่าแบบนี้เนี่ย
อื ม
มันมันนั่งแล้วลุกยากอ่ะมัน
แล้วอีกอย่างอีกอย่างหนึ่งคือ
ยากมันเตี้ยเกินไปนะครับ
เตียงเนี่ยเขาไม่เอาไปวางพื้นกันเลยถูกป่ะ
ครับใช่
คนไทยไม่อยากนอนนอนพื้นไงอยากจะนอนแบบสูงขึ้นมาหน่อยนึง
ไม่อยากนอนพื้นต้อง ต้องยกขึ้นมาหน่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบไทยๆนะครับ
นะ ครับ
พอยกพื้นขึ้นมาเนี่ยพอเปิดประตูเข้ามาปุ๊บก็จะกลายเป็นเหมือนกับชานนิดนึงนะครับแล้วถึงจะเข้ามาเป็นส่วนเตียง
ครับ อืม
มันคือการยกระดับพื้นเพื่อแยกฟังก์ชันให้มันมีการแตกต่างกัน
อืม
นะครับคืออารมณ์และความรู้สึกเราจะเหมือนกับว่าอันนี้มันมันแยกกันมันไม่ใช่พื้น
เป็นเตียง
มันไม่ใช่พื้นที่เราเดินไปเดินมา
แต่ต้องระวังสะดุดหน่อยนะตรงนี้มันจะ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็พอมันเป็นเป็นเป็นแบบนี้ปุ๊บตรงนี้ก็สามารถวางโต๊ะอเนกประสงค์ได้
อืม
โต๊ะอเนกประสงค์ตรงนี้
มันเป็นโต๊ะเหรอพี่มันเป็นตู้
เออเป็นตู้อเนกประสงค์แต่มันเป็นโต๊ะได้นะบูมแล้วก็นั่งทำนู่นทำนี่กดนู่นกดนี่ตรงนี้ได้เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นที่เก็บของ
อืม ครับ
ส่วนตรงนี้เนี่ยพอมันเป็นเตียงแล้วเนี่ยเราไม่ยืนบนเตียงกันใช่ไหม ส่วนใหญ่เราจะนั่งหรือเราจะนอน
อืม ใช่
ดังนั้นเนี่ยเราจึงสามารถทำตู้แขวนตรงนี้ติดผนัง ตรงนี้ได้นะครับสามารถเก็บของส่วนตัวของเราที่ตรงนี้ได้
อ๋อ คืออย่างงี้พี่โอโดยปกติแล้วเนี่ยเอ่อ ที่เราไม่ยืนบนเตียงอ่ะเพราะเตียงมันสูง
อืม อืม
อย่างงี้ผมสูงร้อยแปดสิบนะ
อืม
ปกติแล้วเราจะไม่ใช่มีพื้นที่เหลือข้างบนแล้วนะถ้าเกิดเรายืนบนเตียงแต่นี่เตียงเขาเตี้ยไง
อืมใช่ ใช่ อืมแล้วเราก็จะสามารถทำตู้เก็บของตรงนี้ได้
อ่ะ แล้ววางของข้างบนเราก็หยิบถึงด้วยนะ
ใช่ก็แค่นี้เองนะครับวันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เรียกว่า
อืม
สำคัญมากในการใช้ชีวิตในคอนโดก็คือต้องมีพื้นที่เก็บของ
ครับผม
พอเรามีพื้นที่เก็บของมีเตียงมีที่ทำงานแล้วเนี่ยเรายังมีพื้นที่ตรงนู้นอีกนะครับคุณผู้ชม
อืม ยังไงฮะอันนั้นเอาไปทำอะไรฮะ
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่า เป็นโต๊ะทำงานอเนกประสงค์ที่อยู่ตรงหัวเตียง
ครับผม
ก็เป็นช่องที่เราวางขาแบบนี้ก็นั่งทำงานเหมือนญี่ปุ่นนะครับก็นั่งทำงานทำนู่นทำนี่
อืม แต่นั่งแบบนี้นานๆไม่เมื่อยเหรอพี่อ๋อ
ก็ทำเมื่อยก็ลุกออกไปข้างนอกสิบูม
อ๋อ
ลุกออกไปข้างนอกอย่างนี้ออกมาข้างนอกอ๋อเมื่อยจังเลยออกมาข้างนอกดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็แค่นี้เองนะครับคุณผู้ชม
Innovation นะอ่า
เออส่วนตรงนี้เนี่ยพอออกมาข้างนอกมันเป็นระเบียงครับคุณผู้ชม
ครับ
ตรงนี้เป็นหน้าต่างเป็นระเบียงตรงนี้เราปลูกต้นไม้ได้
อืม อืม
เลี้ยงปลาได้เลี้ยงนกได้หรือแม้แต่ออกมาสูบบุหรี่หรือทำอะไรของเราตรงนี้ก็ได้
อืม ในกรณีที่เรานั่งทำงานอยู่ตรงนี้เนี่ยนะเราก็จะได้รับแสงธรรมชาติที่ส่องเข้ามาในห้องด้วยนะ
อืม อืม ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการออกแบบห้องอเนกประสงค์ซึ่งสามารถจัดเป็นห้องนอนได้ด้วย
อืมครับผมคุณผู้ชมครับ Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไงนะฮะครับ นะฮะครับอะไรวะ <laughs> เจอกันครับ
Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง